สิ่งมีชีวิตลึกลับ มหึมา รวดเร็ว และแสนอันตรายกำลังซ่อนอยู่ในเงามืด ผู้คนต่างอ้างว่าได้เห็นฉลามขนาดยักษ์ทั่วทุกแห่งในโลกนี้ บางทีมันอาจเป็นเม็กกาโลดอน นักล่าสมัยดึกดำบรรพ์ที่เชื่อกันว่าได้สูญพันธุ์ไปแล้วหรือเปล่า เม็กกาโลดอนมีความหมายว่าฟันขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นฉลามที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยอาศัยอยู่ในทะเลและมหาสมุทร มีรายงานว่ามันมีอยู่เมื่อ ยี่สิบสามถึง สามจุดหก ล้านปีก่อน และมันมีขนาดมหึมามากพลังการกัดของมันรุนแรงกว่า ที-เร็กซ์ ไม่ต้องสงสัยเลย เพราะนอกจากกรามมันทรงพลังแล้ว ฟันของมันยังมีความยาวถึง สิบแปด เซนติเมตร ซึ่งยาวพอๆกับเม่นขนาดเล็กเลย ยิ่งไปกว่านั้นมันมีฟันประมาณ สามร้อย ซี่ เรียงเป็นแถวอย่างน้อย หก แถว ซึ่งมันจะกำจัดทิ้งทันทีที่ฟันของมันสึกกร่อน เจ้าฉลามนี้เติบโตจนมีความยาวได้ถึง สิบแปด เมตร ซึ่งยาวกว่ารถบัสสองชั้นถึง สอง เท่า และหนักมากๆด้วย ขณะที่ ที-เร็กซ์ โตเต็มวัยนั้นมีน้ำหนักประมาณ แปด ตัน เม็กกาโลดอนขนาดใหญ่นั้นหนัก ห้าสิบถึงหกสิบ ตัน ซึ่งเท่ากับช้างแอฟริกันโตเต็มวัยถึง เก้า ตัว เมื่อไร้คู่แข่งเช่นนี้ เจ้าฉลามยักษ์ก็เป็นราชาแห่งมหาสมุทรอย่างแท้จริง แม้แต่วาฬพวกมันก็ล่า ในเมื่อมันยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ มันคงไม่หายตัวไปเองอย่างไม่มีสาเหตุแน่ มีพยานหลายคนบอกว่าพวกเขาได้เห็นเจ้าแม็กแน่ๆ หรือมันจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือ กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าหนึ่งหก ณ ชายฝั่งนิวเจอร์ซีย์ อเมริกา ยังหวาดผวากับเหตุการณ์ฉลามจู่โจมมนุษย์อย่างต่อเนื่อง มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผู้คนพยายามหนีความร้อนมาเล่นน้ำที่ชายหาด ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ตัวการในหายนะครั้งนี้คือฉลามขนาดยักษ์ที่ใหญ่กว่าฉลามทั่วไป นับแต่นั้นมานักวิทยาศาสตร์ต่างถกเถียงกันว่า ฉลามสายพันธุ์ใดเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์ครั้งนี้ การคาดเดาที่ได้รับความนิยมที่สุดคือฉลามหัวบาตรและฉลามขาวยักษ์ ขณะว่ายน้ำในทะเลเขตร้อนใดๆในโลกก็ตาม คุณมีโอกาสได้เจอฉลามยักษ์ด้วยกันทั้งนั้น สัตว์ชนิดนี้มีความยาวได้ถึง สิบสอง เมตร ซึ่งขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นมา มีความยาว สิบเก้า เมตร เทียบเท่าฮิปโปตัวใหญ่ สี่ ตัว สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ยังมีปากขนาดใหญ่มากถึง หนึ่งจุดห้า เมตร เขตน้ำอุ่นขนาดใหญ่และฟันที่แสนน่ากลัว มันใช่เม็กกาโลดอนหรือเปล่า เปล่าหรอก มันคือฉลามวาฬ นอกจากความใหญ่โตแล้ว มันเคลื่อนไหวช้าและเชื่อง มันอาจมีขนาดตัวเท่าเม็ก แต่ไม่น่าจะหนักเท่าเม็กหรอก ฉลามวาฬกินอาหารแขวนลอยในน้ำ ของโปรดของมันคือแพลงก์ตอน มันเกลียดน้ำที่อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นน้ำที่เย็นเกินไปสำหรับฉลาม รูปภาพแรกของฉลามยักษ์ที่กำลังว่ายน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั้น อยู่ไม่ไกลจากเกาะกัวดาลูเป้ สิ่งมีชีวิตนี้ถูกเรียกว่า ดีฟบลู ซึ่งสามารถสังเกตความแตกต่างของมันจากสายพันธุ์อื่นได้ จากลายรูปคลื่นที่แยกหลังสีเทาของมันออกจากท้องสีขาว แม้จะมีบางคนกล่าวว่ามันเป็นเม็กกาโลดอน แต่ผู้เชี่ยวชาญสรุปแล้วว่ามันคือฉลามขาวตัวเมีย ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมา ความยาวเฉลี่ยของฉลามตัวผู้นั้นยาวประมาณ สามถึงสี่ เมตร ตัวเมียจะใหญ่กว่า ซึ่งใหญ่ได้มากสุดประมาณ สี่จุดห้าถึงห้า เมตร แต่เจ้าดีพบลูนั้นยาวประมาณ เจ็ด เมตร ไม่สงสัยเลยว่าทำไมผู้คนถึงสับสนกัน ครั้งล่าสุดที่พบดีพบลูคือในปี สองพันสิบสาม ใกล้ชายฝั่งตะวันตกของเม็กซิโก บาฮาแคลิฟอร์เนีย เดี๋ยวก่อน ยังมีฉลามยักษ์อื่นๆที่สามารถพบได้ในทุกส่วนของโลก ตัวอย่างที่ใหญ่ที่สุดที่เคยพบมายาวถึง สิบ เมตร และหนักประมาณ ห้า ตัน เมื่อพิจารณาจากขนาดแล้ว มันดูไม่เหมือนเม็กกาโลดอน แต่เป็นญาติของมันต่างหาก แล้วก็เดาผิดอีกครั้ง มันคือฉลามอาบแดด ที่ชอบอยู่ในทะเลกึ่งขั้วโลก ที่มีอุณหภูมิไม่เกิน สิบสี่ องศาเซลเซียส แม้พวกมันบางส่วนจะอพยพไปยังที่ที่อุ่นกว่าก็ตาม นอกจากนี้เจ้าฉลามนี้ก็เหมือนกับฉลามวาฬ ที่ไม่เป็นอันตรายเลย และไม่ยุ่งเกี่ยวกับนักดำน้ำ ฉลามอาบแดดมีฟันเล็กๆเยอะมาก แต่ไม่ได้ใช้สำหรับเคี้ยวอาหาร แต่กลับกันพวกมันว่ายน้ำด้วยปากที่อ้ากว้าง หนึ่ง เมตร เพื่อกลืนแพลงก์ตอนเข้าไป สำหรับฉลามยาว ห้า เมตรนั้น สามารถกรองน้ำได้กว่า ห้าร้อย ตันภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ดูเหมือนกลุ่มคนที่พูดว่าเห็นแม็กนั้น อาจจะเข้าใจผิดเรื่องขนาดที่ใหญ่โต ทำให้พวกเขาเข้าใจว่าเป็นสัตว์นักล่าดึกดำบรรพ์ขนาดมหึมา แต่ถ้าพวกเขาพูดถูก และถ้าเจ้าฉลามยักษ์ยังไม่สูญพันธุ์ล่ะ โดยปกติแล้วฉลามจะสลัดฟันทิ้งและงอกใหม่ ทำให้ผู้คนทั่วโลกพยายามหาฟันขนาดยักษ์ระหว่างกำลังเดินสำรวจชายหาด พวกเราค้นพบว่าเม็กกาโลดอนมีอยู่จริง จากการค้นพบฟอสซิลฟันของมัน ย้อนกลับไป ยี่สิบสามถึงสองจุดหก ล้านปีก่อน แต่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่เคยพบฟอสซิลฟันที่มีอายุน้อยกว่า สองจุดหก ล้านปี อีกอย่างฟันของเม็กนั้นไม่เพียงแค่ใหญ่กว่าฟันฉลามธรรมดา แต่ยังมีรูปทรงที่ต่างออกไปอย่างสังเกตได้ ผู้เชี่ยวชาญไม่มีทางหามันไม่เจอแน่ๆ ถ้ายังมีเม็กกาโลดอนเหลืออยู่ มันจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแน่ๆ เพราะมันเป็นนักล่าที่อยู่สูงสุดบนห่วงโซ่อาหาร จึงทำให้มันไม่ต้องกลัวสัตว์อื่นๆ อาจมีการแข่งขันล่าอาหารกับสปีซีส์อื่นบ้าง แต่ไม่มีใครสามารถล่ามันได้อยู่ดี ถ้าเป็นอย่างนั้น มันแปลกที่จำนวนของเม็กกาโลดอนไม่เพิ่มขึ้นเลย ลองจินตนาการว่ามีฝูงสัตว์ที่แต่ละตัวนั้นหนักกว่า หกสิบ ตันดู อย่างน้อยต้องมีสักตัวที่ถูกสังเกตเห็นได้ เม็กกาโลดอนอยู่สูงสุดบนห่วงโซ่อาหาร โดยอาหารของมันเป็นได้ทั้งสัตว์น้ำขนาดใหญ่ อย่างโลมาหรือวาฬ และด้วยน้ำหนักและความว่องไวของมัน ทำให้ต้องใช้พลังงานและกินอาหารมากกว่า หนึ่ง ตันต่อวัน นักวิทยาศาสตร์จะต้องสังเกตได้แน่ ถ้าสัตว์น้ำขนาดใหญ่เหล่านี้หายไปเป็นจำนวนมาก เม็กกาโลดอนอาศัยอยู่ในทะเลเขตร้อนทั่วโลก ฟอสซิลของมันนั้นถูกพบกระจายอยู่ทั่วโลก รวมทั้งอเมริกาเหนือและใต้ ยุโรป ออสเตรเลีย และแอฟริกา ฉลามยักษ์นี้ไม่ได้เป็นสัตว์หายาก และไม่ได้พบได้ยากเลย และทุกวันนี้มีการค้นพบสายพันธุ์ใหม่เรื่อยๆ เพราะพวกมันอาศัยอยู่ในที่ที่เจาะจง และยังไม่ถูกสำรวจ หรือเพราะจะมีจำนวนน้อยมากๆก็ตาม อีกหนึ่งเหตุผลที่เม็กกาโลดอนไม่สามารถรอดจากมนุษย์ไปได้ เพราะมันชอบอยู่ในเขตร้อน และกึ่งเขตร้อน ซึ่งก็คือน้ำอุ่นนั่นเอง แม็กไม่อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรที่ลึก และยังไม่ได้สำรวจ ง่ายๆก็คือ เพราะมันเย็นเกินไป ถ้าพวกมันยังมีชีวิตอยู่ มันจะต้องว่ายน้ำมาใกล้ผิวน้ำ ซึ่งเป็นที่ที่น้ำอุ่นกว่าอย่างแน่นอน ถ้าเม็กกาโลดอนมีจริง มหาสมุทรในโลกจะดูเปลี่ยนไป เพราะสัตว์ขนาดใหญ่จะส่งผลดีต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามมีทฤษฎีว่าเม็กกาโลดอนนั้นสูญพันธุ์ไปแล้ว เมื่อหลายล้านปีก่อน เพราะการเปลี่ยนแปลงของทะเลทำให้อาหารไม่เพียงพอสำหรับสัตว์นักล่าขนาดยักษ์ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานพิสูจน์การมีอยู่ของเจ้าฉลามยักษ์นี้เลย นักวิทยาศาสตร์ค้นพบกระดูกของวาฬที่มีร่องรอยการกัดของเม็กกาโลดอน แต่ว่าฟอสซิลที่พบล่าสุดนั้น คือตอน สองจุดหก ล้านปีที่แล้ว และเร็วๆนี้ก็ยังไม่มีการค้นพบรอยกัดของฉลามอยู่บนตัวของวาฬเลย กล่าวได้ว่าผู้เชี่ยวชาญยืนยันแล้วว่าไม่มีทางที่เม็กกาโลดอนจะหลงเหลืออยู่ ไม่มีทั้งฟอสซิลที่อายุน้อยกว่า สอง ล้านปี ไม่มีเงาขนาดยักษ์ใต้ท้องทะเล ไม่มีอะไรเลย เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส